เท้าคาร์บอนแห่งปี ยกให้ 3 คู่นี้ครับ Endorphin Pro 4 ครับ รองเท้าซ้อม รองเท้าแข่งที่มีแผ่นคาร์บอน แต่ว่าไม่เร่งเกินไป ใส่ได้ทุกคน ค่อนข้างใส่สบาย ทรงเรียว น้ำหนักเบา แถมสวยมาก คู่นี้คู่แรกเลยครับ Nike Alphafly 3 รองเท้าที่ประสิทธิภาพสูงที่สุดของ Nike ก็ว่าได้ ได้ทั้งโฟม Zoom X ตัวท็อป มี AirPod อยู่ข้างล่าง และหน้าผ้าที่บางขนาดใส่มือเข้าไปก็มองเห็น คู่นี้มีสถิติโลกระยะมาราธอนอยู่ที่ 2 ชั่วโมง 39 วินาทีด้วย ใครใส่แล้วคงวิ่งมาราธอนได้เร็วขึ้นแน่นอน คู่สุดท้าย Asics Metaspeed Sky Paris คู่นี้สีสวยสุดๆ ผมชอบที่น้ำหนักเบามาก 180 กรัม ใส่แล้วพลิ้ววิ่งฉิวเลยล่ะครับ แถมโฟมเขายังนุ่ม แน่น ตอบสนองดี หน้าวิ่งแล้วใส่สบายระบายอากาศดีมาก แถมสีก็สวยด้วย